เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมหน่องแล้วก็กิ๊กวันนี้เราก็ได้อยู่ในเกม Subway นะครับ เกมวิ่ง หลายๆคนก็คงจะเคยเล่นกันนะครับ วันนี้เราจะมาแข่งกัน เออ มาแข่งกันคนละตา อันนี้เพิ่งโหลดมาใหม่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากโหลดก็ไปโหลดใน Play Store ได้นะครับ เราไปเริ่มกันเลย Let's go เอาเยอะที่สุด เมื่อกี้ผมได้เท่าไหร่ผมก็ลืมไปดูนะครับ
สามพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแข่งกันสองรอบนะครับ รอบรอบแรกให้บอมให้บอมก่อนอะให้บอมก่อน
เล่นมือเดียวก็ได้นะ เฮ้ยสองคูณศูนย์คูณสอง
อันนั้นเป็นมุกตลก
<laughs> ตั้งใจพูด เพราะรู้สึกว่ามันช้าป่ะ
ไม่ช้าเดี๋ยวเริ่มแรกมันต้องอัปเกรดไปเรื่อย
โอเค เออเราอยากมีเราอยากมีเพื่อนมาเดินด้วย
เขาหลอกล่อเขาเขาหาเรื่องครับ เดี๋ยวก็ได้เรื่องคอยดู
เอ๊ะ
อันนี้ให้บอมอ่ะอันนี้ให้บอมให้บอมเอาเอาใหม่อีกรอบเอาใหม่อีกรอบ
ทำไมอีกรอบใช่ไหม
เอออันนี้อันนี้จะแข่งกันนะแข่งกันจริงอันอันนี้คือวอร์มนะครับ
โอเค อันนี้เอาจริงแล้วนะ เมื่อกี้วอร์มนะ
ต่อไปนี่จะเป็นการแข่งกันแบบว่าทั้งทั้งเงินทั้งระยะทางอ่ะครับท่านผู้ชม อันจะไม่กวนแล้วนะเอาจริงเอาจริง จริงที่สุดเลยนะ
อืม เอ้ยก็เห็นคูณสองอีกแล้ว เย่ โอ้ ยิง เฮ้กับตาย <laughs>
<laughs> ปวดทำไม่ได้ ตอนนี้ระยะทางก็ไปถึง สองพันหนึ่งร้อย กว่าแล้วนะครับ แล้วก็เงินก็แค่ร้อยกว่าเอง อันนี้ระดับผู้เล่นระดับฝีมือใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็จะกากๆนิดนึง
กากเหรอ ดู ดูแล้วจำกลับไปทำด้วย
อันนี้เป็นกล่องของขวัญนะครับ ก็คือ ท้ายเกมเราก็จะได้เป็นรางวัลนะครับ
เล่นในโทรศัพท์มันก็แบบนี้เลย เฮ้ยเขาลายตาแล้วอะ
รถไฟมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชม เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเวลาเราเข้าช่องเนี้ยปุ๊บเราก็จะตายเลย
เย้เขาได้คูณสองอีกแล้ว เฮ้ยลายตาวะ อี
อ่า เริ่มเร็วขึ้นแล้วครับ
อ้า
ถ้าไอ้ที่มันแจ้งเตือนขึ้น
อ้า
เรียบร้อย อะไร มันจะแจ้งเตือนอะไรบ่อย นี่เป็นสถิติห้าร้อยเก้าโอ้ห้าพันเก้าร้อยสิบแปด อันนี้ก็จะได้สเปรย์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรห้าพันห้าเก้าหนึ่งแปด กับสองหกหกจำไว้นะครับท่านผู้ชม โอเค มาตาผมบ้าง
เพื่ออะไร
ฟังเพลงไง
ปวดตา
โอเค สวัสดีท่านผู้ชม อีกรอบหนึ่ง รอบนี้เราจะมาเอาจริงกันนะครับ ตอนนี้ก็จะฟังเพลงไปด้วย เออ อันนี้ก็จะเป็นตาที่สอง มา เริ่ม ก็ง่ายๆอะครับ นี่ แล้วมันมีเทคนิคหลายเทคนิคด้วยนะ เออ จริงๆ ถ้าเวลาเราเข้ามุมเงี้ย เราจะตายเงี้ย เรากด เรากดสกีได้นะเว้ย แต่ว่าเราไม่มีสกีบาตาเนี่ย โอ้โห เราได้ jetpack นะครับ เรียกเป็นภาษา จี ที เอ เขาจะเรียกว่า jetpack นะครับ
เพื่อ
เออ เล่นเกมนี้ก็มันว่ะ เล่น อาร์ โอ วี แล้วปวดหัวมากเลย เอาแม่เหล็กนะครับ เราสามารถดูดเงินแบบ perfect มาก เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเดินใกล้นะครับ เราก็วิ่งผ่านๆ ก็จะมาครับ อันนี้เป็นรองเท้ากระโดดสูงนะครับ สายตาเวลาผมเล่นนะจะต้องมองไปข้างหน้าครับไม่ใช่ว่ามองใกล้ๆคือต้องคิดล่วงหน้าไว้หนึ่งช็อตนะครับ ไอ้แจ้งเตือนเนี่ยมันจะทำให้ผมตาย การตัดสินใจที่เร็วมันก็ช่วยได้นะเราตัดสินใจพลาดก็ตายเลย อันนี้ยังถือว่าไม่เก่งนะครับระดับแบบผู้เล่นใหม่ โมอยู่ได้ <laughs> นี่จะได้จิงโจ้ปะ เฮ้ยต่อเลยครับแจ็คแพ็กรวยครับรวย เอาไอ้สัตว์มาได้เงิน สบาย อุ๊ย อุ๊ย เงาเงาอะครับเงาเงาอยากโดนตีน เงาเงาอยากโดนจับไม่ใช่อยากโดนตีน
เขามีเซนส์เขาก็เจอกันเลย
สบายครับเมื่อไหร่จะตายครับเมื่อยมือแล้วครับ อุ๊ย อุ๊ยไม่ตายครับ แสงหรือยังครับพี่มองไม่เห็นเลยอ่ะ เพื่อนๆช่วยดูให้หน่อยครับ อันนี้มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเราเก็บดาวคูณสองได้ก็จะยิ่งเร็วขึ้นเออ ก็ชิวๆนะครับ ก็ชิวๆครับน้องๆ น้องบ้าและเพื่อนๆ <laughs> อันนี้เนี่ยต้องใช้สายตาอย่าง สุดๆเลยนะ ดาวคูณสองไวขึ้น โอเค สำหรับตานี้ก็ตัดคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้มือใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสองคนในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ยังไม่ไปเปิดกล่องก่อนท่านผู้ชมเออ <laughs> ได้สกีนะครับ นี่ ก็จะมี ซื้ออะไรอีกเยอะแยะเลย